พระพินิจอักษรมีนามว่าทองดี เป็นสมเด็จพระราชบิดาของรัชกาลที่หนึ่ง ทรงประสูติในเรือฝั่งตรงข้ามกับโบสถ์เก่าวัดท่าซุง ในฐานะที่พระองค์เป็นทั้งชาวสุโขทัย แล้วก็ชาวกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ยังเป็นชาวเชียงแสนด้วย ท่านเป็นคนของแผ่นดิน เพราะว่าท่านสืบเชื้อสายมาจากเชียงแสน ชาวเชียงแสนมาตั้งถิ่นฐานที่สุโขทัย ต่อมาพระราชโอรสของพระองค์ได้เป็นใหญ่ในกรุงเทพ เป็นอันว่าวงนี้เป็นวงที่มีคุณต่อประเทศชาติอยู่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นแม่ทัพในการกู้ชาติที่มีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นหัวหน้า ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเถลิงราชสมบัติเป็นกษัตริย์ พระองค์ก็เป็นกำลังใหญ่ในการปราบปรามข้าศึก ต่อมาในสมัยพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ก็ทรงปราบปรามข้าศึก รักษาเอกราชให้ชาติไทยอยู่รอดเป็นอิสระจนกระทั่งทุกวันนี้ เวลานี้วงของท่านทองดีก็ยังครองประเทศชาติอยู่ ท่านพระพินิจอักษรท่านเป็นครูและท่านเป็นหมอด้วย สมัยก่อนคนเป็นหมอง่าย เรียกว่าหมอยาป่าหรือหมอโบราณ ท่านมีความรู้ทางหมออยู่บ้างตามสมควร เรื่องความเป็นหมอคนโบราณถือว่ามีความสำคัญ คืนวันหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาเศษ อาตมารู้สึกง่วงนอนเร็วกว่าปกติ จึงเอนกายลงนอน ได้เห็นชายคนหนึ่งรูปร่างขาวท้วม นุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อธรรมดา แต่ยาวลงเลยชายพกประมาณหกนิ้วฟุต มือขวาถือหนังสือเล่มใหญ่แนบกับตัว เห็นภาพนั้นเมื่อดับไฟมืดสนิท และไม่มีแสงสว่างจากภายนอกลอดเข้ามา ก็ทราบว่าชายที่เห็นนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เพราะประตูใส่กลอนแล้ว หน้าต่างก็มีลูกกรงเหล็ก ตามความรู้สึกขณะนั้นบอกว่าชายผู้นี้คือผี ชายที่ยืนให้เห็นนั้นท่าทางท่านสุภาพมาก ยืนเฉยๆ ไม่แสดงอาการผิดปกติ แต่เวลานั้นกำลังง่วงจัด อยากจะหลับท่าเดียว จึงคิดว่ามีธุระอะไรพรุ่งนี้ค่อยมาคุย แต่ต้องมาก่อนง่วงนอน พอวันรุ่งขึ้นนอนก่อนเวลา เพราะเกรงว่าจะง่วงและอาจผิดสัญญากับผีได้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาก็เข้าห้องบูชาพระตามปกติ เมื่อบูชาพระเสร็จก็เข้านอน พอหลังถึงพื้นศีรษะถึงหมอน ก็ปรากฏภาพชายคนเมื่อวานที่ผ่านมา มายืนอยู่ข้างปลายเตียงทางด้านขวา จึงถามท่านว่าท่านเป็นใคร ท่านก็ตอบว่าผมคือทองดี ถามท่านอีกว่าทองดีคือใคร ท่านตอบว่าทองดีพ่อทองด้วงครับ เมื่อท่านตอบแล้วก็คิดไม่ถึงว่าท่านทั้งสองเป็นผู้มีคุณใหญ่ต่อประเทศ และอาตมาก็ยังสำนึกในบุญคุณของท่านที่ท่านเมตตาเสียสละให้ไทยได้เป็นไทยอยู่จนทุกวันนี้ ท่านจะมาแสดงตนให้เห็น จึงได้ถามท่านต่อไปว่าทองด้วงคือใคร ท่านตอบว่าทองด้วงคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถามท่านว่าที่ท่านมานี้ท่านมีความประสงค์อะไร ท่านบอกว่าผมเป็นครูครับ เมื่อท่านสร้างวัดเสร็จแล้วช่วยสร้างโรงเรียนให้ผมสักหลังหนึ่ง ก็รับปากท่านว่าถ้าไม่เกินกำลังเต็มใจสร้างให้ท่าน ท่านเล่าให้ฟังอีกว่าเดิมทีเดียวท่านเป็นข้าราชการที่กรุงศรีอยุธยา ได้รับบรรดาศักดิ์ครั้งสุดท้ายคือพระอักษรสุนทร ต่อมาเมื่อพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยา ท่านพาภรรยาและบุตรคนเล็กอายุเจ็ดปีขึ้นไปพิษณุโลกไปอยู่กับเจ้าเรืองพระฝาง พระยาพิษณุโลก ท่านตั้งให้เป็นพระพินิจอักษรสอนหนังสือกับพวกขุนนาง เวลาล่วงมาประมาณปีเศษ อาศัยที่คุณพระพินิจอักษรเป็นคนฉลาด มีความสามารถมาก ต่อมาขั้นสุดท้ายท่านได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ แต่ไม่มีใครสนใจในบรรดาศักดิ์นี้ ที่สนใจจริงๆก็คือคุณพระอักษรสุนทร เป็นบรรดาศักดิ์ที่ทางกรุงศรีอยุธยาตั้งให้ ดังนั้นในประวัติศาสตร์ของท่านจึงมีชื่อเพียงพระอักษรสุนทร ท่านบอกว่าผมเกิดที่แม่น้ำสแกตรัง ชาวบ้านเรียกสแกกรัง เกิดในเรือครับ เรือที่ผมคลอดจากครรภ์มารดาอยู่ตรงนี้ครับ ท่านชี้สถานที่เรือจอดให้ทราบ เป็นธรรมดาของอาตมาเมื่อคุยกับผี จะเป็นผีระดับไหนก็ตาม ผีมีหลายระดับ คือนรก เปรต อสุรกาย สัมภเวสี ภูมิเทวดา อากาศเทวดา พรหม ทั้งหมดนี้เราเรียกผีเหมือนกันหมด เพราะไม่สามารถเห็นเขาได้ตามปกติ เมื่อเขาต้องการให้เห็นเราจึงเห็น เมื่อท่านจะกลับจึงได้ถามว่า ท่านมาขอร้องตามนี้ก็ไม่ขัดข้อง แต่อยากจะขอเหตุผลสักหน่อยว่า ถ้าท่านเป็นท่านทองดีจริง ท่านจะบอกหรือแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ เพื่อเป็นหลักฐานควรเชื่อถือได้ ท่านถามว่าไม่ไว้ใจท่านหรือ ก็เรียนท่านว่าไว้ใจ แต่ขอไว้เพื่อความมั่นใจ ท่านก็บอกว่าวันพรุ่งนี้ทางบ้านโน้นเขาจะรื้อบ้าน ท่านชี้ไปทางที่ท่านบอกว่าบ้านท่านเคยตั้งที่นั่น เขาจะรื้อบ้าน เขาจะได้เงินกลม ถ้าเขาได้เงินกลมจริง ก็เป็นการยอมรับว่าผมคือทองดี กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ต่อจากนี้ไปไม่เกินหนึ่งเดือน ทองคำที่ตระกูลผมฝังไว้ใกล้พระอุโบสถ จะเลื่อนเข้ามาใต้ถุนที่คุณอยู่ จะมีเสียงดังจากทองที่เลื่อนมาไว้ชัดเจนมาก ถ้ามีเสียงทองเลื่อนจริงก็เป็นเครื่องยอมรับว่าผมคือทองดี พอวันรุ่งขึ้นก็มีคนนำเงินกลมมาให้สิบกว่าอัน ผู้ให้บอกว่าเจ้าของบ้านเขารื้อบ้าน ขุดดินลงไปเพื่อเอาเสาเรือนขึ้น เมื่อนำเสาขึ้นมาแล้วพบเงินกลมหนึ่งไห เจ้าของให้นำมาถวาย ต่อมาอีกไม่ถึงครึ่งเดือน คืนวันนั้นมีคนมาร่วมเจริญพระกรรมฐานกันมาก ขณะที่ทุกคนกำลังเจริญพระกรรมฐานก็ได้ยินเสียงคลืนใต้ดิน ได้ยินเสียงชัดมาก เสียงนั้นเลื่อนใกล้เข้ามา พอถึงกลางตึกเสียงก็เงียบ เมื่อเลิกพระกรรมฐานแล้ว ต่างคนต่างก็ไปดูสถานที่ที่มีเสียง ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ รุ่งเช้านายดาบตระกูลเปาริก ออกไปดูบริเวณนั้น เห็นดินยุบลงหน่อยนึง แต่เป็นบริเวณกว้าง ได้เอาเหล็กแทงลงไป ปรากฏว่าจมเส้นเหล็ก แล้วยังไม่ถึงก้นหลุม ทั้งหมดนี้จัดเป็นอภินิหารของท่านได้ ต่อมาตั้งใจจะสร้างโรงเรียนให้ตามที่ท่านขอไว้ ได้ติดต่อทางผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดสมัยนั้น เรื่องก็เงียบหายไป เมื่อหาทางสร้างโรงเรียนไม่ได้ จึงสร้างศาลาการประเรียนแทน ให้ชื่อว่าโรงเรียนพระพินิจอักษร ทั้งนี้ก็เพราะว่าศาลาก็คือโรงเรียน คำว่าประเรียนแปลว่า รู้รอบ หรือรู้ทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม ดูเหมือนจะมีความสำคัญมากกว่าโรงเรียน ซึ่งสอนเฉพาะความรู้ปกติธรรมดา จึงมีความเห็นว่าศาลาการประเรียนมีความสำคัญมาก หลังจากนั้นได้สร้างโรงพยาบาลแม่และเด็กขึ้น จึงคิดจะสร้างรูปท่านไว้เป็นอนุสรณ์ในฐานะที่ท่านเมตตามาหาถึงสถานที่นอน และถ้าชาวบ้านถามก็จะได้บอกว่าปั้นรูปต้นวงจักรี เพราะว่าถ้าเรามีความเลื่อมใส มีความจงรักภักดีต่อพระราชวงศ์จักรี คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกๆพระองค์ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า เราไหว้ต้นวงจักรีองค์เดียวก็ถึงลูกหลานเหลนทั้งหมด เวลาที่จะปั้นรูปท่าน รูปตัวอย่างไม่มี ก่อนอื่นปั้นรูปเล็กก่อน โดยคุณยุพดีจักสุรักษ์เป็นผู้ปั้นรูปเล็กด้วยดินเหนียวก่อน และช่างปั้นรูปใหญ่ชื่อนายช่างประเสริฐแก้วมณี จบชั้นประถมปีที่สี่ อาตมาถามท่านว่า เอาใครเป็นแบบฉบับที่คล้ายคลึง ท่านก็บอกว่าเอารูปรัชกาลที่หกคล้ายคลึงมาก แต่ผมมากกว่านั้น เหลนผมคนนี้ผมน้อยไปหน่อย พุงโตกว่าผมนิดหนึ่ง ท่านเป็นคนเนื้อเต็ม ปกติท่านไว้ผมทรงดอกกระทุ่ม ท่านบอกว่าถ้าปั้นรูปใหญ่ท่านจะมาช่วย มีส่วนคล้ายคลึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เพราะไม่มีรูปตัวอย่างให้ดู เมื่อปั้นรูปท่านเสร็จแล้วประดิษฐานไว้หน้าโรงพยาบาลแม่และเด็ก ปรากฏว่าอภินิหารรูปของท่านก็คือ คนไข้ที่รักษาโรคมาแล้วจากที่อื่นแล้วไม่หายก็มารักษาหายได้ ถ้าคนไข้คนไหนไปจุดธูปบูชาท่านขณะที่มารักษา คนไข้คนนั้นโรคจะหายเร็วมาก เป็นที่ยอมรับนับถือจากคนไข้เป็นอันมาก ต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านมาเล่าให้ฟังอีกว่า เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยกทัพไปปราบพระฝางได้ เมื่อเจ้านายหมดวาสนาบารมี ท่านก็พาภรรยาและบุตรธิดาไปอยู่เมืองเล็กๆทางเหนือ อยู่อย่างคนแก่ชอบสงบ ไม่นานนักท่านก็มรณะเพราะเป็นไข้ ท่านบอกว่าท่านเป็นพรหมชั้นที่เจ็ด